สิ่งที่ต้องรู้ต้องละเพื่อความสิ้นทุกข์ ภิกขุทั้งหลายเมื่อไม่รู้ยิ่งไม่รู้รอบไม่คลายกำหนัดไม่ละขาดซึ่งสิ่งทั้งปวง ย่อมไม่เป็นผู้สมควรเพื่อความสิ้นไปแห่งทุกข์ สิ่งทั้งปวงอะไรกันเล่า สิ่งทั้งปวงคือ อายตนะภายใน6ประการ อายตนะภายนอก6ประการ วิญญาณ6ประการ สัมผัส6ประการเวทนา6ประการ ภิกขุทั้งหลายเหล่านี้แลคือสิ่งทั้งปวงซึ่งเมื่อไม่รู้ยิ่งไม่รู้รอบไม่คลายกำหนัดไม่ละขาดแล้วย่อมเป็นผู้ไม่ควรเพื่อความสิ้นไปแห่งทุกข์ อีกนัยยะหนึ่ง ภิกขุทั้งหลายเมื่อไม่รู้ยิ่งไม่รู้รอบไม่คลายกำหนัดไม่ละขาดซึ่งสิ่งทั้งปวง ย่อมไม่เป็นผู้สมควรเพื่อความสิ้นไปแห่งทุกข์ สิ่งทั้งปวงอะไรกันเล่า สิ่งทั้งปวงคือ อายตนะภายใน6ประการ อายตนะภายนอก6ประการ วิญญาณ6ประการ วิญญาณวิญญาตปธรรม6ประการ ภิกขุทั้งหลายเหล่านี้แลคือสิ่งทั้งปวงซึ่งเมื่อไม่รู้ยิ่งไม่รู้รอบไม่คลายกำหนัดไม่ละขาดแล้วย่อมเป็นผู้ไม่ควรเพื่อความสิ้นไปแห่งทุกข์